ทำสมาธิก่อนครับแดเล วิ่งเข้ามาแล้วโอ้โหยิงลูกนี้นี่นิ่มๆแต่ว่าเฉียบขาดจริงๆนะครับไปเข้ามุมแทบจะสามเหลี่ยมเลยครับ3-1แล้วครับ
นาที 65 ครับชลบุรีก็หนีไปเป็น3-1แล้วก็เดเลก็มีลุ้นแฮตทริกนะครับในเกมนี้ ดูจุดโทษตรงนี้ คือไม่ได้ถึงกับอัดแรงนะครับแต่ว่าทิศทางนี่มัน perfect มากครับอันนี้คงพุ่งถูกทางแต่ว่าก็ไม่ถึงบอลเลยครับ โอ้เป็นจุดโทษนะครับเอาละครับโอกาสของชลบุรีที่จะได้ประตูตีเสมอมาแล้วครับ แดเลวิ่งมายิงลูกนี้ไปผิดทางเสร็จเลยครับทศพร1-1ครับชลบุรีมาตามตีเสมอได้จากจุดโทษของเดเล ก่อนหน้านี้มาเทอุสโซโตยิงจุดโทษนำให้กับตราดไปก่อนนาที 44 คือเขาก็ไม่ได้ตั้งใจนะครับแต่ว่าเข้าช้ากว่าจริงๆ
เอาละครับว่ายังไงครับผู้ตัดสินเช็ค VAR แล้วให้
นั่นแหละครับ
จุดโทษครับ
จุดโทษครับยิงนิ่มๆเลยครับเดเร ก็สกอร์ห่างเป็น3-1นะครับในช่วงนาที89ครับ
จริงๆชลบุรีเนี่ยถ้าเก็บชัยชนะ2เกม ที่เหลือเนี่ย แล้วลุ้นให้อยุธยาสะดุด
เรียบร้อยแล้วครับ เป็นนั้นว่าชลบุรีนะครับมา กลายเป็น
พยายามจะแหย่บอลนี่นะครับเตะหน้าแข้งครับ
วิ่งมาโอ้โหยิงได้อย่างเลือดเย็นเลยครับเดเล 2-0 ครับชลบุรีขึ้นนำผู้มาเยือนอย่างศรีสะเกษไปแล้ว
โอ้โห เล่นเอาอดิศักดิ์หลงไปเลยครับ ประตูสำคัญเลยครับของชลบุรีในเกมนี้ครับเมื่อ ได้ประตูหนีห่าง จริงๆก็ไม่ได้หลอกไม่ได้อะไรแต่ว่าอดิศักดิ์หลงทางไปเองครับ เหมือนจะโยกไปทางขวาของตัวเองนะครับพอ บอลจากเท้าเลแล้วก็กลับไปไม่ทันแล้ว ประตูที่9ครับของศูนย์หน้า บราซิเลียนวัย37ปี
แดเลจะยิงตีไข่แตกนะครับไม่มี ปัญหาครับแดเรครับ ซัดประตูตีไข่แตกนะครับให้กับชลบุรี
ยิงจุดโทษวิ่งเข้ามา แล้วแปด้วยเท้าขวาครับมายิงด้านซ้ายตัวเองครับ ส่วนเกียรติศักดิ์เองก็